สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะจะมาพูดถึงสองข่าวใหญ่ด้วยกันนะคะ จะทางฝั่งของยูเครนและประเทศเล็กอย่างอาร์เมเนียนั่นเองค่ะ ซึ่งทางฝั่งอย่างยูเครนนะคะก็จะมีในเรื่องของเสาอากาศลึกลับค่ะ ที่ก็ไปปรากฏอยู่กลางพื้นที่รบของเขา ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นระบบสื่อสารของอเมริกา แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ส่วนอีกประเทศนึงนะคะก็อย่างอาร์เมเนียประเทศเล็กๆในคอเคซัสที่ก็กำลังหันหลังให้รัสเซียและหันไปจับมือกับฝรั่งเศสในการซื้อเครื่องบินรบค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของยูเครนกันก่อนนะคะ ในเรื่องของเสาอากาศลึกลับในยูเครนค่ะ โดยจากภาพที่เห็นนะคะเผยภาพให้เห็นในเรื่องของเสาอากาศชนิดหนึ่งที่ก็ตั้งอยู่ในทางฝั่งของยูเครน ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยมันเป็นจานรับสัญญาณขนาดใหญ่ที่ติดตั้งบนยานพาหนะ ซึ่งหลายคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของระบบควบคุมอย่างเจ้า อาร์ คิว สี่ Global Hawk ค่ะ แต่เมื่อผู้เชี่ยวชาญนะคะทำการตรวจสอบอย่างละเอียดของเจ้าตัวนี้นะคะพบว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ของ Global Hawk จริงๆนะคะ แบบโดยตรงเลย ซึ่งสิ่งที่เห็นจริงๆนะคะ มันคือเสาอากาศอย่าง แซทโคม แบบ Tri-Band ที่ก็สามารถใช้ได้ทั้งแบบทั้งคลื่น C คลื่น X และ Ku Band ค่ะ เจ้าระบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการสื่อสารในทางทหารสมัยใหม่ค่ะ เพราะตัวมันเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับดาวเทียมได้หลายดวง ทั้งในทางทหารเองและในทางพาณิชย์ ใช้ในการส่งข้อมูลระหว่างศูนย์ควบคุมกับ ยู เอ วี หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของเครือข่ายรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู เหล่านี้นะคะ ก็มีผลเป็นอย่างมากในการใช้ในทางทหารแล้วก็พาณิชย์อีกด้วย พอเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าระบบอย่าง Tri-Band ตัวนี้เนี่ยมันช่วยทางฝั่งของยูเครนเนี่ยสื่อสารได้แม้ดาวเทียมบางดวงนะคะ จะถูกก่อกวนจากทางฝั่งของตรงข้าม และโดยอย่างคลื่น C band นะคะ ก็ใช้ในเรื่องของการสื่อสารระยะไกล X band เนี่ยก็ใช้ในระบบทางทหารโดยเฉพาะในการของการต้านสัญญาณที่รบกวนได้ดีมากๆ และ Ku Band ค่ะ ใช้ในเรื่องของการส่งภาพ ข้อมูลความละเอียดสูง เช่นพวกฟีดจากทางฝั่งของโดรนเหล่านี้ ซึ่งมันทำงานร่วมกันนะคะ เป็นสามเครือข่ายในระบบเดียวกัน มันก็แบบค่อนข้างมีความสำคัญเป็นอย่างมาก และทางฝั่งของยูเครนนะคะ ก็นำมาติดตั้งไว้ตรงนี้นั่นเองค่ะ สำนักข่าวหลายที่นะคะ ก็วิเคราะห์นะคะ ว่าคือเจ้าเสาอากาศนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เพียงแค่เครื่องรับสัญญาณจาก Global Hawk อย่างเดียวนะคะ แต่อาจจะเป็น Gateway Station แบบเคลื่อนที่ ที่ก็ทำหน้าที่ในเรื่องของเชื่อมต่อทุกระบบเข้าด้วยกัน ทั้ง ยู เอ วี ดาวเทียม และศูนย์สั่งการในแนวหน้า ซึ่งในสงครามของยูเครนเนี่ยระบบสื่อสารในภาคพื้นดินเนี่ยก็ถูกทำลายไปหมด หรือในเรื่องของถูกรบกวนตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นนะคะทางฝั่งของ แซทคอม เนี่ยก็กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพของเขา ในเรื่องของเสาอากาศเหล่านี้ที่จะช่วยยูเครนเนี่ยยังเชื่อมต่อกับระบบข้อมูลและโดรนต่างๆได้ แม้เขาจะอยู่กลางสมรภูมิที่ไม่มีสัญญาณเลยก็ตาม ก็ง่ายๆนะคะ ก็คือถ้าสมมติเนี่ยคุณลองควบคุมโดรนตัวหนึ่งอย่างบาคาต้าไม่ก็พวกสวิปเบรดนะคะเด็กก็อยู่ในสนามรบ และสัญญาณในตรงนั้นเนี่ยดันหายไป คือโดรนเหล่านี้ก็จะหมดประโยชน์ไปเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อข้อมูลนะเนาะ มันก็ต้องสื่อสารกับข้อมูล แล้วก็ใช้ในการทำภารกิจต่างๆ และนั่นจะเป็นเหตุผลที่ยูเครนนะคะ ก็ไปลงทุนกับระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมมหาศาล และมันก็เป็นรากฐานของสิ่งที่เรียกว่า Network Centric Warfare หรือสงครามที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและการเชื่อมต่อแบบเครือข่ายในปัจจุบัน และทุกๆข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจากทางฝั่งของโดรน จากดาวเทียม และจากแนวหน้า ก็จะถูกส่งกลับไปสู่บัญชาการแบบเรียลไทม์ ใช้ในการตัดสินใจในการยิง ขยับ หรือป้องกันได้ทันที ดังนั้นเนี่ยเสาอากาศที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่เพียงแค่เป็นในเรื่องของจานรับสัญญาณเท่านั้น แต่มันคืออาวุธข้อมูลอย่างหนึ่งที่ทางฝั่งของยูเครนนั้นยังคงต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่ในปัจจุบัน ถัดจากทางฝั่งของยูเครนนะคะ มาทางฝั่งอย่างคอเคซัสกันมากนะคะสำหรับประเทศเล็กๆอย่างอาร์เมเนียนั่นเองค่ะ ที่ก็อยู่ระหว่างรัสเซียกับทางตะวันออกนั่นเอง คือเขานะคะก็เคยเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นจากทางฝั่งของรัสเซียมาโดยตลอด ก็ใช้ยุทโธปกรณ์ต่างๆจากทางฝั่งของรัสเซียแทบทั้งหมดเลย แต่หลังจากสงครามของนาโกนอร์คาบาร์นะคะในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาในช่วงประมาณยุคโควิด ซึ่งทางฝั่งของอาร์เมเนียนะคะพ่ายแพ้อย่างหนักให้กับอาเซอร์ไบจาน และรัสเซียเองนะคะก็กลับที่จะไม่เข้าไปช่วยเท่าที่อาร์เมเนียจะคาดไว้เลย ก็คือตอนแรกเนี่ยอาร์เมเนียคิดว่าทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยจะส่งมาช่วย แต่แน่นอนนะคะว่าอย่าเห็นได้ชัดเลยก็คือเขาไม่ได้ส่งมาช่วยค่ะ และเขาก็เลือกที่จะไปบุกรุกจากทางฝั่งของยูเครนในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง และนั่นจะเป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นต่อทางฝั่งของรัสเซียก็สั่นคลอนอีกครั้ง และในทางฝั่งอย่างอาร์เมเนียเนี่ยก็เริ่มจะมองหาพันธมิตรใหม่ในยุโรป ซึ่งล่าสุดรัฐบาลอย่างอาร์เมเนียก็ได้ประกาศว่าในตอนนี้เนี่ยเขาสนใจที่จะหาเครื่องบินรบอย่างดาซา Rafale จากทางฝั่งของฝรั่งเศสเพื่อทำหน้าที่แทนเจ้าซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ ที่ก็ซื้อจากทางฝั่งของรัสเซียมาก่อนหน้านี้ค่ะ คือเจ้าซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ ของอาร์เมเนียนะคะ คือมันมีปัญหาในด้านของชิ้นส่วน แล้วก็การบำรุงรักษานั่นเอง เพราะเขานะคะต้องพึ่งพาจากทางฝั่งของรัสเซียโดยตรง ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็ใช่ว่าเขาเนี่ยจะมีแบบชิ้นส่วนต่างๆที่เป็นของตนเองทั้งหมดด้วย เขาก็นำเข้ามาทั้งนั้นนะคะในการผลิตต่างๆ และแน่นอนว่าเขาก็ถูกคว่ำบาตรไปในเรื่องของชิ้นส่วนต่างๆก็จะติดขัดมากขึ้น รัสเซียนั้นก็ยังคงยุ่งกับในเรื่องของสงครามของยูเครนอย่างต่อเนื่องทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถส่งชิ้นส่วนได้ทันเวลาที่อาร์เมเนียต้องการ และเจ้า Rafale นั้นก็คือเครื่องบินรบแบบ multirole สมัยใหม่ของฝรั่งเศส ซึ่งมันก็มีระบบเรดาร์อย่าง เอ เอส เอ ขีปนาวุธที่ใช้ก็อย่าง Meteor ที่ก็ระยะถึง สองร้อย กิโลเมตรด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องหนึ่งของเจ้า Rafale นะคะ ก็แพงพอสมควรนะคะ ราวๆอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านยูโรต่อเครื่องเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ ในทางฝั่งของยุโรปตอนนี้ ที่ทางฝั่งของอาร์เมเนียเนี่ยจะเลือกซื้อไป เพราะว่าเนื่องจากผิดหวังจากทางฝั่งของรัสเซียในช่วงของเกิดสงครามในช่วงนั้นค่ะ และแน่นอนนะคะ การที่เขาเนี่ยเลือกเจ้า Rafale เนี่ยจึงไม่เพียงแค่เป็นในเรื่องของทางเทคนิค แต่มันคือการประกาศตัวอย่างทางการเมืองว่าอาร์เมเนียในตอนนี้กำลังหันหลังทางฝั่งของรัสเซีย และหันหน้าเข้าทางฝั่งของฝรั่งเศสและทางฝั่งของยุโรปมากขึ้น และนี่ก็เป็นการเปลี่ยนขั้วพันธมิตรครั้งใหญ่ในภูมิภาคของคอเคซัสเลย เพราะตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ คือจริงๆแล้วรัสเซียเนี่ยก็คือผู้ควบคุมสมมุติอำนาจทางแถบนี้ทั้งนั้น แต่ในตอนนี้นะคะทางฝั่งของฝรั่งเศสจะเข้ามาแทนที่ดังกล่าว โดยที่เขานะคะก็ได้ทำการเสนอขายเจ้า Rafale และอาร์เมเนียนะคะก็ต้องการจะซื้ออีกด้วย แต่แน่นอนนะคะที่ว่าพูดไปในข้างต้นเลยก็คือเจ้า Rafale มันค่อนข้างราคาแพงนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของการฝึกนักบิน แล้วก็กว่าการจะส่งมอบครบเนี่ยก็อาจใช้เวลาหลายปีพอสมควร แต่สำหรับทางฝั่งของอาร์เมเนียเนี่ยสิ่งที่ได้เลยก็คือในเรื่องของพันธมิตรทางการเมืองใหม่ แล้วก็เทคโนโลยีระดับแนวหน้าที่ของนาโตที่ก็จะช่วยยกระดับกองทัพของตนให้แข็งแกร่งมากขึ้นได้ สำหรับในขอตัวลาไปก่อนนะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ